หลังต้องทนเห็นความอยุติธรรมที่รัฐบาลนาซีปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมชาติไม่ได้ค่ะ ก็ทำให้นายทหารกลุ่มหนึ่งตัดสินใจรวมกลุ่มกันวางแผนลับเพื่อที่จะสังหารฮิตเลอร์ โดยใช้ชื่อปฏิบัติการว่า Valkyrie ค่ะ เรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ที่นำมาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์เรื่อง Valkyrie ยุทธการเด็ดปีกอินทรีเหล็กที่จะนำมาฉายทาง Thai เธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
Since the Red Army first attacked nearly a month ago, our troops have already been pushed back to the Polish border.
เสียง ระเบิดที่ดังขึ้นในกองบัญชาการลับของรัฐบาลนาซี โดยมีเป้าหมายคือการฆ่าชีวิตอดอล์ฟฮิตเลอร์ ผู้นำเผด็จการซึ่งนำประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง คือส่วนหนึ่งของปฏิบัติการลับ Valkyrie ที่นำโดยพันเอกสตัฟเฟนเบิร์ก หวังหยุดยั้งความบ้าอำนาจของผู้นำประเทศ และให้ชาวโลกเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจจอมเผด็จการ สร้างจากปฏิบัติการจริงของกลุ่มทหารระดับสูงเยอรมัน ที่เกือบเป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์โลก เป็นภาพยนตร์เรื่อง Valkyrie แผนลับ ยี่สิบ กรกฎาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คือความพยายามครั้งสุดท้ายในการลอบสังหารฮิตเลอร์ โดยนายพลออบริดจ์ พลตรีเทสคอล และพันเอกสตอฟเฟนเบิร์กได้ใช้เวลา สอง ปีในการปรับแผนปฏิบัติการ Valkyrie ที่แต่เดิมวางไว้เพื่อรับมือกับสถานการณ์วุ่นวายในบ้านเมือง ให้เป็นแผนฆ่าชีวิตฮิตเลอร์ ที่จะทำให้ทหารเยอรมันเป็นอิสระ ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบสุขของประเทศต่อไป แม้ถูกวิจารณ์ที่เลือกทอมครูซมารับบทนายทหารคนสำคัญของประเทศ เพราะเขานับถือลัทธิไซแอนโทโลจี ซึ่งชาวเยอรมันไม่ยอมรับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นำเสนอแง่มุมทางประวัติศาสตร์ได้น่าสนใจ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลจากหลายเวที
I'm sure whatever
เพราะว่าคนไทยคงไม่ได้ไปทำอะไรเยอะ ผมว่าเขาก็ทำกันได้นะมันเพราะฝรั่งเขาไม่ได้ยึดยึดยึดติดกับกับเรื่องละละเอียดอ่อนอะไรพวกนี้ยกเว้นว่ามันก็อาจจะมีกลุ่มคนที่อาจจะสะเทือนใจที่เวลาเห็นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็เลือกที่จะไม่ดูได้ถ้าเราทำ พี อาร์ ในการบอกว่าหนังมันพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยครับจริงแล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยมันมีไปเพื่อผลทางบันทึกประวัติศาสตร์มีเพื่อผลทางการทำความเข้าใจระหว่างคนรุ่นที่แล้วกับคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะทำความเข้าใจกันได้
ติดตามปฏิบัติการลับเพื่อกำจัดฮิตเลอร์ ที่นายทหารทุกคนพร้อมพลีชีวิตเพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประเทศที่รักอีกครั้ง ใน Valkyrie ยุทธการเด็ดปีกอินทรีเหล็ก Thai เธียเตอร์ ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้ทางไทย พี บี เอส
เหตุการณ์แผนลับ ยี่สิบ กรกฎาคม เคยมีการนำมาสร้างเป็นละครแล้วก็ภาพยนตร์มาแล้วถึง สิบแปด เรื่องค่ะ ซึ่งถ้านับเฉพาะภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะคะ จะถือว่าภาพยนตร์เรื่อง Valkyrie เรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ห้าค่ะ คุณธีรเดช คุณวันวิสาคะ